จะมีสุขภาพที่ดีมีสุขภาพสมบูรณ์สูงสุดจนถึงที่เรียกถึงขั้นที่เรียกว่า optimal health นะครับสูงสุดตัวนี้นะครับก็คือเราต้องรู้กลไกของร่างกายเราก่อนนะครับว่าร่างกายเราร่างหนึ่งนะครับมันมีองค์ประกอบมาจากไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ถ้าไล่นึกไปนะครับมนุษย์เราเนี่ยมันจะประกอบด้วยเซลล์ทั้งหมดประมาณ60ล้านล้านเซลล์นะครับและแต่ละเซลล์มันถูกกำหนดหน้าที่หมดแล้วนะ ทุกกำหนดหน้าที่ไปหมดแล้วนะครับมันจะรู้ด้วยตัวมันเองเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์ใน60ล้านล้านเซลล์นะครับเนื่องจากว่าจำนวนมันเยอะๆแล้วก็แต่ละคนก็แต่ละต่างแต่ละตัวต้องใช้คำว่าแต่ละตัวนะ แต่ละตัวเนี่ยก็ต่างมีการ หน้าที่แตกต่างกันนะครับไอ้พวกที่มันมีหน้าที่เหมือนกันเนี่ยมันจะไหลหากันนะครับมันไหลหากันเอาเธอเป็นพวกปอดใช่ไหมนะครับมา กลุ่มปอดก็จะมาหากันนะครับรวมกันเป็นเนื้อเยื่อ กลุ่มเนื้อเยื่อตัวนี้ครับก็เริ่มจะพอรวมตัวกันเป็นกลุ่มเนื้อเยื่อนะครับเซลล์มาเป็นกลุ่มเนื้อเยื่อนะ เนื้อเยื่อแล้วก็กลุ่มเนื้อเยื่อเสร็จปั๊บแล้วก็กลายมาเป็นอวัยวะกลุ่มปอดกลุ่มหัวใจกลุ่มตับกลุ่มไตกลุ่มไส้กลุ่มอะไรพวกนี้ครับก็จะมารวมกัน พอกลุ่มอวัยวะพวกนี้มันมารวมกันนะครับทำงานเริ่มทำงานไปร่วมกันนะครับก็จะจับมือกันละนะครับเป็นกลุ่ม เซลล์ที่อยู่ในรูปของอวัยวะและทำงานร่วมกันอย่างดีตรงนี้ครับก็กลายเป็นระบบต่างๆในร่างกาย ระบบอะไรนะครับระบบฮอร์โมนระบบประสาทระบบทางเดินอาหารระบบย่อยอาหารระบบสืบพันธุ์ระบบหลอดเลือดหัวใจ ทั้งระบบต่างๆพวกนี้เองนะครับมันก็ทำงานของมันไปเป็นคนหนึ่งคนนะครับทีนี้